สวัสดีครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับก่อนที่เราจะหยุดยาวส่งท้ายปรากฏว่าวันนี้ทั้งค่าเงินทั้งตลาดหุ้นทั้งทองคำผันผวนคนละทิศคนละทางจริงๆครับเริ่มต้นกับตลาดหุ้นไทยกันก่อนการซื้อขายของตลาดหุ้นฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ขึ้นมาร้อยกว่าจุดยุโรปเองก็ขึ้นมานะครับแต่ปรากฏว่าทางด้านบ้านเราเมื่อเทียบกับเอเชียกับสวนตลาดโดยเปิดตลาดก็ติดลบลงมาเรื่อยๆจนล่าสุดนั้นลบในกรอบแคบๆ หนึ่งจุดสามสาม ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านครับอันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดจนถึงเวลาในขณะนี้ ซี พี โอ ยังคงติดอันดับหุ้นในตลอดทั้งสัปดาห์ในห้าอันดับแรกของการซื้อขายที่ปรับขึ้นและปรับลงนะครับโดยเฉพาะ ซี พี โอ ขณะนี้ขึ้นมาสลึงหนึ่งอยู่ที่ราคา สี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นั่นเป็นความผันผวนของหุ้นไทยที่สวนกระแสไปแล้วนะครับในขณะที่วันนี้เปิดตลาดเช้ามาบาทเทียบเหรียญสหรัฐผันผวนอีกเหมือนกันครับเพราะว่าการซื้อขายตั้งแต่ช่วง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนกระทั่งมาถึงเวลา สิบนาฬิกาเงินบาทอ่อนค่าลงไปอย่างหนักจนกระทั่งแตะ ยี่สิบเก้าบาทหกสิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนักวิเคราะห์ของธนาคารหลายแห่งนะครับก็ได้ประเมินกันแล้วว่าขณะนี้นักลงทุนวิตกเกี่ยวกับเรื่องว่าไม่มีความชัดเจนจากทั้งแบงก์ชาติรวมถึงกระทรวงการคลังว่าจะดูแลบริหารการจัดการเงินบาทกันอย่างไรนะครับรวมไปถึงข่าวลือขอไปครับข่าวลือที่วันนี้ก็มีกระแสกันว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นถูกกดดันอย่างหนักซึ่งอาจจะต้องลาออกจากตำแหน่งนะครับนอกจากนี้ราคาทองคำในบ้านเราก็ผันผวนเช่นกันซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นทองคำในตลาดที่นิวยอร์กสหรัฐนั้นปรับทะยานเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ด กว่าเหรียญและสอดรับกับเงินบาทเช้าวันนี้ที่อ่อนค่าลงอย่างหนักส่งผลให้กับทองคำนั้นปรับสองครั้งขึ้นไปถึงบาทละสี่ร้อยบาทโดยล่าสุดนั้นทองคำแท่งก็เกินบาทละ สองหมื่น เป็นที่เรียบร้อยนะครับในขณะที่คืนที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะครับว่าการตัดสินใจของแบงก์ชาติกลุ่มยูโรโซน สิบเจ็ด ประเทศลดอัตราดอกเบี้ยลงเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ เดือนเกิดขึ้นครับโดยประธานธนาคารกลางกลุ่มยูโรโซนคนนี้เนี่ยนะครับที่ชื่อว่านายมาริโอ ดรากี้ได้ตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าขณะนี้เศรษฐกิจกลุ่มยูโรโซนนั้นถดถอยอัตราการว่างงานสูงสุดเป็นประวัติการณ์รวมถึงขณะนี้ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางทั่วโลกเทียบกับบ้านเราและการตัดสินใจล่าสุดที่คืนผ่านมาของยูโรเป็นอย่างไรครับสวิสตอนนี้ดอกเบี้ยแบงก์ชาติต่ำสุดครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น ศูนย์จุดหนึ่ง สหรัฐ ศูนย์จุดสองห้า ในขณะที่ยูโรอังกฤษฮ่องกงเท่ากันหมด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมาดูบาทไทยของเรานะครับซึ่งปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยแบงก์ชาติบาทไทยกับเกาหลีใต้เท่ากันที่ สองจุดเจ็ดห้า ในขณะที่ดอกเบี้ยจีนอินเดียสูงสุดคือ หก และ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเอาอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติบ้านเรา สองจุดเจ็ดห้า ลบกับดอกเบี้ยอเมริกาเท่ากับว่าจะมีส่วนต่างถึง สอง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าในแง่สัดส่วนก็คืออัตราดอกเบี้ยต่างกันถึงระดับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผลจากการลดอัตราดอกเบี้ยนั้นก็ส่งผลกับภาวะตลาดทุนการเงินอย่างไรผู้สื่อข่าวของเราก็ได้รับการสัมภาษณ์พิเศษกับทางด้านของกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณจรัมพรโชติกเสถียรทันทีนะครับบอกว่าการที่ดอกเบี้ยของกลุ่มยูโรโซนลดลงเมื่อคืนเป็นครั้งแรกในรอบสิบเดือนนั้นตลาดหุ้นไทยจะได้รับผลกระทบน้อยมากเพราะกลุ่มเงินทุนจะหวังผลตอบแทนจากดอกเบี้ยและเป็นคนละกลุ่มกับตลาดหุ้นส่วนตลาดเงินซึ่งก็หมายถึงอัตราแลกเปลี่ยนอาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ก็น่าจะใช้ระยะเวลาพอสมควรครับขณะที่ประธานกรรมการบริหารบลจ.กสิกรไทยจงรักรัตนเพียรพูดถึงเรื่องดังกล่าวว่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ไทยบ้างนะครับแต่เชื่อว่าจะไม่มากเมื่อเทียบกับมาเลเซียและฟิลิปปินส์ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าบ้านเราก็เชื่อว่าแบงก์ชาติกับกระทรวงการคลังน่าจะใช้เครื่องมืออื่นๆที่ไม่ใช้ดอกเบี้ยและก็เชื่อว่าช่วงนี้แบงก์ชาติน่าจะยังตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปแต่ในขณะที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยวันนี้เดินทางไปพบนายกรัฐมนตรียื่นห้าข้อให้มีการแก้ไขอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทแล้วนะครับโดยในวันนี้คุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพร้อมกับทัพนักธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์อาหารและสิ่งทอพบกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อเช้าครับและชูห้ามาตรการบอกว่าตอนนี้เงินบาทนั้นสร้างปัญหาให้กับวงการภาคอุตสาหกรรมและครอบคลุมทุกระดับแล้วไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่กลางเล็กนอกจากนี้เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าลูกค้าต่างประเทศเริ่มมีการสั่งซื้อชิ้นส่วนตลอดจนสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีอัตราแลกเปลี่ยนไม่ผันผวนเท่ากับประเทศไทยนอกจากนี้ในส่วนที่ธนาคารกลางยุโรปมีมติลดอัตราดอกเบี้ยในคืนที่ผ่านมายิ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงให้เงินทุนไหลเข้าประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีกต่อเนื่องนะครับด้านนายกก็ยอมรับครับว่ารัฐบาลก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินบาทเหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินทุนที่ไหลเข้ามีจำนวนมากและที่สำคัญก็คือว่าจะรีบไปพูดคุยหารือกับกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยให้มีมาตรการที่ชัดเจนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งรีบผลักดันโครงการลงทุนสองล้านล้านบาทของประเทศไทยทันทีครับ และวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับสัปดาห์แรงงานในรายงานพิเศษที่มีชื่อว่าคนขายแรง อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปนะครับว่า iTech Plus ซึ่งเป็นรายงานพิเศษเกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยีนั้นจะเริ่มออกอากาศในทุกวันศุกร์กับจอโลกเศรษฐกิจวันนี้เราจึงให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าแรงงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศคนรุ่นใหม่ที่อยากจะทำงานเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นดูผลตรวจสอบจากสวนดุสิตโพลกันนิดหนึ่งนะครับโดยผลที่สวนดุสิตโพลนั้นไปทำผลสำรวจมานั้นจะพบว่าในปัจจุบันมีสิบอาชีพยอดฮิตของคนที่เป็นรุ่นใหม่ไฟแรงต้องการอยากจะไปสมัครงานคืออะไรบ้างปรากฏว่าอันดับหนึ่งอาชีพการบัญชี สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อดูอันดับสอง สาม สี่และห้าจะพบว่าเป็นสายวิชาชีพที่เป็นวิชาเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นแพทย์บริหารธุรกิจคอมพิวเตอร์และวิศวกรรมศาสตร์นะครับอันดับที่หกมาดูกันนะครับเป็นสาขาด้านการตลาดประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอันดับเจ็ดนิติศาสตร์แปดพยาบาลศาสตร์เก้าบริหารการจัดการและอันดับที่สิบรัฐศาสตร์สำหรับคนที่อยากจะรับอาชีพราชการมาเป็นอันดับที่สิบสุดท้ายในยุคสมัยนี้เพียงแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับนอกจากนี้นี่นะครับองค์กรหรือว่าหน่วยงานห้างร้านเอกชนที่ แรงงานยุคใหม่อยากจะเข้าไปสมัครงานมากที่สุดในยุคนี้ผลสำรวจของสวนดุสิตโพลชี้ชัดครับว่าปตท.และปตท.สผ.เป็นอันดับหนึ่งที่แรงงานยุคใหม่อยากจะเข้าไปเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนสวัสดิการตลอดจนมาตรการต่างๆที่ดูแลอาชีพของคนทำงานในกลุ่มปิโตรเคมีครับอันดับสองปูนซีเมนต์ไทยหรือ เอส ซี จี อันดับสามการบินไทยครับอันดับสี่เป็นกลุ่มของสื่อก็คือ Workpoint Entertainment อันดับที่ห้าก็คือบริษัทโตโยต้าประเทศไทยนะครับมาดูอันดับหกต่อเนื่องว่าองค์กรไหนที่แรงงานไทยอยากจะทำมากขึ้น Microsoft ในวงการ ไอ ที อยู่อันดับที่หกครับขณะที่ ไอ บี เอ็ม แล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ตามติดมาด้วยบริษัทที่ผลิตทางด้านสื่อโฆษณา Leo Burnett นั้นมาเป็นอันดับที่สิบนะครับเมื่อท่านผู้ชมเห็นความต้องการองค์กรแล้วเนี่ยนะครับยังมีผลสำรวจจากต่างประเทศที่ชี้เห็นอีกนะครับว่า Asia Consumer Market Survey นั้นได้ไปทำผลสำรวจเหมือนกันโดยบอกว่าขณะนี้ชาวเอเชียและแรงงานรุ่นใหม่เปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานตัวเองไปเยอะคนเอเชียพร้อมที่จะหางานทำที่เหมาะสมคือจบมาและตรงกับงานที่ตัวเองจะทำและคนเอเชียก็มองหาโอกาสที่จะหางานใหม่ทุกที่ตลอดเวลาไม่ทำงานเหมือนอย่างชนิดที่อยู่กับองค์กรจนกระทั่งตัวเองเกษียณครับผลสำรวจดังกล่าวนั้นยังชี้ต่อไปนี่นะครับว่าในส่วนของสาเหตุและเหตุผลที่คนต้องการหางานใหม่โดยเฉพาะคนในเอเชียคืออะไรหนึ่งเบื่องานงานเดิมไม่มีความท้าทายทำแล้วซ้ำซากไม่มีของใหม่ๆเกิดขึ้นโอกาสก็เอื้ออำนวยให้การเปลี่ยนงานครับที่สำคัญต้องการมองหาสิ่งแวดล้อมใหม่และถึงจุดอิ่มตัวในการทำงานที่เดิมนะครับซึ่งถือว่าเป็นวิธีคิดที่หลายองค์กรจำเป็นจะต้องไปปรับแล้วในขณะเดียวกันแรงงานไทยใช้ช่องทางไหนในการหางานน่าสนใจครับเว็บไซต์เฉพาะทางที่รับหางานจะเป็นที่นิยมที่สุดของคนไทยในการหางาน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองเป็นประเภทเว็บค้นหาข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่ายี่ห้ออื่นๆเนี่ยประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เว็บไซต์ของบริษัทที่ตั้งใจจะสมัครบริษัทนั้นเป็นช่องทางแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับในขณะที่การบอกต่อกันมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และชุมชนออนไลน์ซึ่งก็คืออย่างเช่นเว็บที่เข้าไปโพสต์ความคิดเห็นต่างๆก็ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้เราจึงเห็นว่า แรงงานใหม่โดยเฉพาะคนไทยก็มีมุมคิดในการมองหาเปลี่ยนงานอยู่ตลอดเวลาให้ท่านผู้ชมเห็นข้อมูลตรง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีงานทำแล้วแต่พร้อมหาโอกาสเพื่อเปลี่ยนงานใหม่อยู่ตลอดนี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นนะครับว่าแรงงานของคนไทยในสายพันธุ์ใหม่และที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของวงการ ไอ ที ในอนาคตจะเป็นอย่างไรติดตามรายงานพิเศษ iTech Plus กันเลยครับ
ปัจจุบันเทคโนโลยีไอทีนั้นได้แทรกซึมเข้าสู่ระบบการทำงานของคนในเกือบทุกๆตำแหน่งกันไปแล้วนะคะ ส่งผลให้ปัจจัยความเชี่ยวชาญทางด้านไอทีกลายเป็นปัจจัยสำคัญเกี่ยวกับการรับสมัครงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะหากคุณผู้ชมมองไปรอบตัวจะเห็นได้ว่าการทำงานในเกือบทุกสาขาอาชีพวันนี้ ต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเกือบทั้งสิ้นค่ะ ตั้งแต่การใช้โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์เข้าอินเทอร์เน็ต หรือใช้โปรแกรมพื้นฐานไปจนถึงโปรแกรมเฉพาะทางต่างๆ เพื่อเพิ่มผลิตภาพในการทำงาน และยิ่งเทคโนโลยีมีการพัฒนามากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ความต้องการแรงงานที่มีทักษะด้านไอทีก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นค่ะ จากการสำรวจของ jobs ดี บี ดอท คอม เว็บไซต์รับสมัครงานออนไลน์พบว่าคุณสมบัติพิเศษที่ผู้ประกอบการจะพิจารณาคัดเลือกคนเข้าทำงาน นอกจากจะต้องมีคุณสมบัติตรงตามงานที่รับสมัครแล้ว ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษและภาษาที่สามจะเป็นตัวช่วยอันดับหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้สมัครผ่านการคัดเลือก แถมยังมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนมากกว่าคนอื่นๆอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่ตัวช่วยที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือความสามารถในการใช้งานระบบ ไอ ที ต่างๆ ที่หากรวมกับความสามารถในการใช้ภาษาไปด้วยแล้ว ก็ยิ่งมั่นใจได้ว่ามีโอกาสได้งานค่อนข้างสูง และเงินเดือนก็อาจจะสูงกว่าคนอื่นถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะคนที่มีความสามารถเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับองค์กรได้มากกว่านั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ นิยมใช้บริการประกาศรับสมัครงานผ่านเว็บไซต์ หรือเปิดแอปพลิเคชันรับสมัครงานเป็นของตัวเองเพิ่มขึ้นกว่า สอง ปีก่อนหน้าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ข้อความประกาศรับสมัครงานมักจะเป็นภาษาอังกฤษ และมักจะเลือกใบสมัครที่กรอกผ่านเว็บไซต์มาพิจารณามากกว่าเอกสารที่ถูกส่งทางไปรษณีย์หรือการเดินทางเข้าไปสมัครด้วยตัวเองค่ะ
คือต้องบอกบริษัทเองเนี่ยเขาก็เลือกที่จะใช้สื่อนะคะในเรื่องของตัวออนไลน์เนี่ยเบื้องต้นเพื่อต้องการที่จะทราบด้วยว่าคนผู้สมัครเนี่ยจะสามารถใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีในการหางานนะคะได้ได้แล้วก็แสดงว่าเขาต้องมีคือเขาต้องเข้าใจเทคโนโลยีในการในการทำงานด้วยนะคะเบื้องต้น อันที่สองเนี่ยบางบริษัทเนี่ยใช้ในเรื่องของภาษาเติมเข้ามาอีกในการลงประกาศโฆษณางาน เพื่อที่จะเพื่อที่จะมั่นใจว่าคนหางานเนี่ยเข้าใจภาษาอังกฤษเบื้องต้น ค่ะ
นอกจากนี้การพัฒนาของเทคโนโลยีในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว ยังก่อให้เกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นในตลาดแรงงานมากมาย โดยเฉพาะตำแหน่งงานด้าน ไอ ที อย่างเช่น Search Engine Optimization หรือ เอส อี โอ ตำแหน่งผู้ผลิตโฆษณาดิจิทัล รวมถึงตำแหน่งเจ้าหน้าที่การตลาดบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นต้นตำแหน่งงานที่เพิ่มขึ้นจากการพัฒนาของเทคโนโลยี นับเป็นโอกาสที่จะเปิดรับแรงงานเข้าสู่ตลาดมากขึ้น ขณะเดียวกันบรรดาแรงงานหรือผู้กำลังหางาน ก็จำเป็นต้องพัฒนาตัวเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มโอกาสเข้าสู่ตลาดแรงงานของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ เฉลิมพรไวยเวทาถ่ายภาพ ชมพูนุชภัทรคจี จอโลกเศรษฐกิจ รายงาน
ขอบคุณครับ คุณชมพูนุชครับ ติดตาม iTech Plus ได้ทุกวันศุกร์ในจอโลกเศรษฐกิจกับเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ ต่างประเทศ Boeing ตัดสินใจที่จะผลิตเครื่องบินที่บินได้ไกลที่สุดเป็นรุ่นใหม่ภายในอีก เจ็ด ปีข้างหน้าจะได้เห็นกันนะครับสำหรับ Boeing นั้นเตรียมแผนการผลิตเครื่องบินรุ่นล่าสุดที่ใช้รหัสว่า เจ็ดเจ็ดเจ็ด เก้า เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรุ่นที่จะเข้ามาสู้กับ Airbus เอ สามห้าศูนย์ หนึ่งพัน แม้ว่าจำนวนที่นั่งจะบรรจุได้แค่ สี่ร้อย ที่นั่ง คือไม่ใช่เครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แต่สามารถจะบินได้ไกลจากทวีปตะวันออกกลางถึงอเมริกาใต้ ซึ่งถ้าหากว่าผลิตได้สำเร็จก็จะสามารถเปิดตัวและให้บริการเชิงพาณิชย์ภายในปี สองพันยี่สิบ อย่างแน่นอนนะครับ ในขณะที่ Walt Disney นั้นประกาศตัดสินใจ ถอนการผลิตเสื้อผ้าตลอดจนสินค้าภายใต้ชื่อของวอลต์ดิสนีย์ในประเทศบังคลาเทศออกภายในเมษายนปีหน้าครับซึ่งสาเหตุดังกล่าวก็เกิดขึ้นจากกรณีที่เกิดโศกนาฏกรรมโรงงานเสื้อผ้าในประเทศดังกล่าวนั้นพังเสียหายและมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย คนนะครับซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวของบริษัทวอลต์ดิสนีย์ก็ต้องการที่จะสะท้อนให้เห็นว่าการเข้าไปลงทุนของบริษัทสัญชาติอเมริกันนั้นให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ใช้แรงงานในแต่ละประเทศซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีแบรนด์เสื้อผ้ายี่ห้อชื่อดังของยุโรปเช่น เอช แอนด์ เอ็ม นะฮะรวมไปถึงห้างดิสเคาน์โตขนาดใหญ่เช่น Walmart และเสื้อผ้าแก๊ปของอเมริกันก็ได้ประกาศตัดสินใจถอนการผลิตและฐานการผลิตทั้งหมดที่อยู่ในบังคลาเทศและอีกสี่ประเทศด้วยกันครับและทั้งหมดนี้คือจอโลกเศรษฐกิจเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับพักกันสักครู่ครับติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันต่อในช่วงหน้าโดยเฉพาะหลังจากที่ศาลนั้นได้มีมติให้เปิดซองประมูลการบริหารจัดการน้ำซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาพิจารณา สามถึงสี่ สัปดาห์ก่อนเสนอครม.